นี่ไง 2-3 วันก่อนเพิ่งบอกไปว่าทีมอื่นน่ะไม่เข้าใจเหรออุ่นเครื่อง pre-season หมายความว่ายังไงหมายความว่าเกมกระชับมิตรไม่ต้องเล่นเต็มที่และดูก่อนเกมอาร์เซนอลเอริกเทนฮากบอกว่าเราจะไม่เล่นแบบเกมกระชับมิตรเอ้าไปติดจริงจังซะแล้วบอสโอ้โหจะเอาชนะอาร์เซนอลได้เลย แล้วพอก่อนเกมเอริกเทนฮากไปพูดจริงจังแบบนั้นลูกทีมได้ยินเข้าจริงจังตามเลยทีนี้โอ้โหไปติดเก่งซะแล้วไปชนะอาร์เซนอล 2-0 ในเกมอุ่นเครื่องมันได้3แต้มไหมไม่ได้ไงได้ถ้วยหรือเปล่าก็ไม่ได้90 นาทีไม่พอตอนยิงจุดโทษไปยังชนะเขาอีกไปย้ำเขาอีกปะโถเอ้ยอุ่นเครื่องแมนยูเห็นใจอาร์นอนหน่อยดิวะ นาทีที่30กัปตันบรูโน่กัปตันทีมคนใหม่ป้ายแดงไปเก่งซะแล้วปั่นโค้งๆเข้าไปทีมขึ้นนำ 1-0 อย่างสวยเลยนะเดอะโวยวาย <laughs> หลังจากนั้น7นาทีจาดอนซานโชก็ซัดแสกหน้าเข้าไปเรียบร้อย 2-0 แมนยูอย่างเดือดเลยจริงจังซะแล้วไงส่วนคนนี้ก็จริงจังเหมือนกันโอ้โหเดือดตั้งแต่อุ่นเครื่องเลยลิซันโดมาร์ติเนสบูกาโยซาก้าขาเกือบขาดพี่ครับกระชับมิตรครับพี่โอ้โหพี่ไปกระชากมิตรน้องซะแล้ว โอเดนกาดจะเข้ามาคุยด้วยก็จะไปกินหัวเขาอีกโอ้ใจเย็นนะลิซันโดกลับมาก็เดือดเลยคุณพี่ซึ่งนอกจากเทนฮากกับลูกทีมจะจริงจังแล้วแฟนบอลก็จริงจังด้วยเป็นไงพี่เสื้อแดงกับพี่เสื้อฟ้าจะซัดกันแล้ว <laughs> พี่ครับเกมอุ่นเครื่องใจเย็นนะแยกๆกันก่อนโอ้โห แล้วถ้าคอบบี้ไมนูจะเล่นได้นิ่งขนาดนี้เล่นได้ดีขนาดนี้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งอัมราบัตอ่ะใช้คนนี้แหละดันขึ้นมาเลยเต็มตัวแทนคาเซมิโร่ไปเลยบางนัดอ่ะเป็นไงเด็กผีเห็นด้วยไหมของดีอย่าปล่อยหลุดมือเชียวแม่แล้วไม่พูดถึงจาดอนซานโชก็คงไม่ได้เอ้ยเมื่อเช้าเล่นดีนะรักษาฟอร์มแบบนี้เอาไว้เล่นเหมือน false nine เลยยิงได้1ประตูด้วยหวังว่าหลังจากนี้ความมั่นใจจะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆทุกคนให้กำลังใจอยู่เอริกเทนฮากอยากให้เองกลับมาเหมือนตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เว้ย สู้เขาและเกมเมื่อเช้านี่แฟนบอลที่อเมริกานี่เข้ามาดูกันเพียบเลยนะ 82,262 คนกะมาดูแมนยูเอาชนะอาร์เซนอลเต็มที่และก็สมหวังและบางคนก็น่าจะอยากดูฟอร์มของอังเดโอนาน่าด้วยแต่ไม่ได้ลงสนามเนาะมาดูเพื่อนเล่นเฉยๆนัดหน้าน่าจะได้เล่นกับเรอัลมาดริดและภาพที่เด็กผีไม่อยากเห็นนั่นก็คืออามาเดียโลครับต้องออกจากสนามด้วยไม้ค้ำยันโอ้โหอย่าเจ็บมากนะอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ได้หายไวๆนะหนูนะฟอร์มกำลังดีเลยและสุดท้ายอยากจะบอกกับเขาคนนี้ว่าเมื่อไหร่มึงจะขายทีมสักทีไอ้เวน